ผม Good morning everybody uh, I just about to go to work out uh, This morning uh, Awake since uh, 4 o'clock in the morning So I decided to go work out Or exercises yeah. That's why I'm retired nothing to do just go workout for be healthy uh, live longer possible uh, สบายดียนะพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็ตื่นแต่เศร้าพุน่นจะซีมึงเศร้าก็นอนได้สองสามชั่วโมงอมนอนบ่รับเด็กก็เลยตัดสินใจที่ไปออกกำลังกาย อยู่บอลน่ะชิมพัวล่ะบอิเอเซายผัวล่ะก็บริษังเงินดอกเพราะว่าข้าวเจ้ากินเบี้ยแบบนั้นแล้วก็ตัดสินใจที่ไปออกกำลังกายเนาะก็เป็นยำเศร้าเหรอตอนเศร้าๆยังเด็กอยู่แต่เว็นยังบอขึ้นซ้ำเดี๋ยวนี้ห้าโมงีีนาทีตอนเศร้าเนะ เห็นอยู่อันรถนี่ก็แม่น6:14บ่ได้เปลี่ยนเนาะบ่ได้เปลี่ยนอ่ามงอ่า5 44 in the morning yeah but i didn't change uh the the time in the, my car yeah so let's go l o r k out was how the do uh, decoration now so almost uh, christmas y a u s t t h e r in the neighborhood ป้านุมานเจ้าของบ้าว้าไปมีหลไปเลยน รถบัสเดรันเดิเซอร์วิส early ทนตอนเช้ารถบัสไงเนาะแลนเทเอารถเมย์เ่ะแลนเท่เาด้วยกันอันนี้จะเป็นสาง เป็นลงล่าของกงน้ำนั่นแหละจำเป็นเนาะเดี๋ยวนี้ก็ทิศหนึ่งลงทีหนึง่งวิดีโอกร,ระไรเพราะว่าบริดเงินกับยูทู e ได้เนะากะก็ได้แต่เดียวคือว่าเหเจ็ดมาเจ็ดปีนีเงินแต่เดียว right now we post like once a week Because I didn't make money from YouTube only one time in seven years. Over $100 something uh, last month on May. Yeah. Get into freeway. I pay freeway right now. I can't pay freeway. I ไฟแดงเนาะคาบอนออ้กําลังกายกับเงินค่าบัตพเจ้ากับประมาณ3นาทีนี่ละ่ะ form by house to chime about 20 minutes รถแ,แลนตลอดสัชีชั่วโมงว่าตื่นเศร้ามาแต่เศร้าคนก็ไปลาไปการเนาะออผมมันไก่ได,ด้วยนี่รถมันหลรถล,ลายก็ได้ตื่น,นเศร้าบางคนก็ตื่นแต่ห้าโมงชีโมงแต่สมัยครับเจ้าเหตุการณ์ก็ออกจากบ้านอีก่ประมาณห้าโมงครึงคร่งละเออเหตุการณ์นะแลกวเว่าดีเนี่ข้าพเจ้าก็กินเยียมันนาดเนาะ เสมอนะ,ะอย่อาบอเรอ8วิดีโอก็อยากถอยได้เลยพี่น้องอ,อยากถอยได้แต่บทชิมดอกเพราะว่าเป็นสิ่งค่าพระเจ้ามาเนาะ,ะติกี้ก็ร์ลงมเสมอยูทูบเน,นี่ยตอนยีงเมืองเล้านีตอนอยุราวเก้าเดือนปลายนี่ล้มยูทูบนี่เกือบ สมือละร้มงมสมอเมื่อสองสามคลิปเนาะหลังแก้มัจยบิกาละคนม่ติดตามหลายที่บอกลคนามาเบิ่งหลายแล้วกันซีเมนยูทูบเขาบอให้เงินเนาะการยังมีคนติดตามอยู่บางคนยังติดตามค่ะบเจ้าอยู่นเนาะ cái này cái này sẽ liên tục đấy, đi về lá cờ, ở cái là, ทางน,นี้ก็เข้าดึ้นย่นก็นได้เนาะอันนี้ก็ะัรเอิญอยู่ฟรีเวค่ะสิบเก้าหรือว่าสิบเก้าเนาะเอ็มอนด์เดอะฟิฟต์นายนยู a ิ r o ก s าฟรีเว d น e ก็ข้ามขวานไอยไปนอยนึงเนาะ hotel. Good for you, good for everybody. It's the way healthy of life. Cán ông cả... không ai cả. Điều đó là cho tất cả mọi người. Đã thấy sức khỏe kém kém. Bất kỳ no. sức khỏe suy nhược đi nhảm I don't know if we can reborn again or not when you pass away. That's why I want to uh, stay long a little bit. Right now I'm 67 years old. That's why I keep to uh, work out. At the same time I will do a clip to post on the YouTube. That's what I like. Even I make money only one time from YouTube company. 100 something dollars on May this year. ไ้องเนาะลงไป YouTube ก็ไดกันได้เงินกับ YouTube เรื่อยๆรได้สุดเดือนได้กับที่ลงกับสมือเขาละ่ะคือค่าข้าประเจ้าได้ว่าไปละ่ะสมัยอยู่ลาวนี่เก้าเดือนลงสมือมือละ2-3คลิปจังว่าข้าพเจ้ากลับบ้านมา ลาวที่เก้าเดือนปลายเนาะเดือนเก้าเออเดินเก้าเดือนห้าเดือนหกที่มาบ้านแต่คนนี้เน้นตอนนั้นแหละก็ตอนเห็นยูราก็คนเบิ่งหลายคนอ subscribe หลายเนาะติดตามหลายก่เห็นข่าวเจ้าเน้นก็เช่ยเดียวเดือนห้าที่ไกลนี่ร้อยกุฎาล่าเดินไปพี่น้องเนาะไปเรื่อย เป็นคนที่ว่ากินเบียร์มานานดิขี่รถไปเมื่อไหร่นี้ปโอกาสแจกกระท่ายไปให้พี่น,อน้องเนาะนี่ก็เป็นเวลาหกโมงตอนเช้า Right now i t s uh, 6 x o'clock in the morning I almost there uh, in gym yeah this is uh houston texas yeah at the uh, north side it's not a downtown area but you burn ทั้งเหนะือของเนะบอร์มุสตันเนาะกตบริเวณใกล้ดาวเท่าเขาเจ้าดอกเนาะบริเวณใกล้ตนมะังังอยู่ต์เนาะเนาะ The school bus yeah t h e working earlier in the morning too yeah. they go around to go pick up the student การรถบัสงน้งเรียนเนาะครเนาะ รถบัสของเฮียนพอยุมิการี่รถบัสต้องไปอ่าภูริยุกัยเฮียนนี่อ่ารถรถอ่าเฮียนสิ่เป็นฮับเอาเนาะประมาณนี้ก็สะดวกสบายหลายอย่างอยู่ยมิกาอะถ้าเป็นนาเฮียนเด็กน้อยบอหรือว่าเยี่ยมเข้าไฮสคูลบอลเนาะหรือว่าให้สคูลใช่ ถ้าผู้ใยญ่ยุไก่งหงียนนี่ก็เจ้าจเชียวรถไปครับเนาะกลับไป็นรถบัสงหงียนนั่นแหละที่ข่าวเจ้าได้ว่าไปไหลายคลิปเราอ,อยู่อเมริกาสะดวกสบายหลายอย่างเต็นคุ้มเขาจะมีน่ะหงเหียนเนาะ,นะแล้วก็มีปอน้ำมันแล้วก็มีตลาดค้าค่าต่าง,างๆแล้วก็มีสวนสาธารณะเนาะสะดวกสบายหลายอย่างอยู่ สะดุดลายแล้วเนาะประเทศอเมริกาประเทศมหาอำนาจเนาะนะคุ้มยิ่งข้าพเจ้านี่เป็นคุ้มไม่ก็เจ้าขาอาหาก็สร้างเนะาะว่าอเมริกาเขาสร้างไปสมื่อสมือ่อพี่น้องเนาะบรินะยุทธ์เป็นต้นทุนทางบออ่อเออเตียนซารบ้านซองนีสร้างไปสมือเนาะ พระเจ้าหนีงกอยู่นี่ได้38มสิบแปดีแล้วดิบริเน่าไปใส่เงินหลังเกาก็อกยู่ได้38มสิบแปดีละกระจายม่แล้วล่ะเออกระจายม่แล้วพได้เป็นนี่เงินซานบ้านซองดอกจะเป็นเจ้าของเงินนี่ล่ะกะทานเชนเนาะยิ่บงังไซนี่ก็พอนั้มันดีกเนาะ เจ้ากับเอกันอย่างไปแล้วสมมือนี่กับสิลอดคริสต์มาสแล้วเนาะเจ้ากับเอตบแตง่งแต่ละคูมตบแตง่งยังว่าข้าพเจ้ายังบ,บีเวลาไปไทยอ่ะมุ่เลาะแถวในเมืองให้พี่น้องเขาเบ่งเนาะจะสวยงามตบแตง่งเนาะอันนี้กับรถทังเฮียนจะไปเอาดีน้อยให้ละท่ขาไไ้าพเจ้าว่า school bus. We go around to pick up the students. so at the same time I make a record video I do the video ทั้งเกตทางในสชมไปไทยพี่น้องเห็นคัะเนาะว่าข้าพเจ้าขับรถไทยนะแตบว่าอย่าปีนกล้องไปทั้งข้างทั้งอันตรายเนาะ ายังไม่อยู่นี่สาปีคุ้มนี่สร้างมกสามสิบแปปีประมาณสิบปีมานี่แหละเนาะคุ้มนีมนมน่นะสร้าง new ในมหูด they just built this ในมหูด I think t uh, e years ago I lived here in Houston Texas for t h yeah, i y e a r s h I'm here at the m จิมละพี่น้องเนาะอดออกกําลังกายแล้วคนกิ่ก็มมจะเศ้าเด้อเพราะข้าเจ้าไม่จะเศ้าละข้าเจ้าไปลาไปกันเนาะอย่าเด็ซ้ำซ้ำดคำเออเทุดเออทุดเออเวิร์ and that's why the after uh, the work out that they, they, work out, they, they go to work because r i h now it's a s uh, i o c l something six twelve, มีเขาจะชิมเดปิดซิ่งสฟายครอบแปลว่าไอ้บอลออกกำลังกายพี่น้องเนาะขจ้าเปิดแต่ห้ามงเศ้าคุณเด้อเปิดแต่ห้ามงเศร้าคุณแล้วบางคนก็มาบอกกำลังกายจะเศร้าเนาะเออบอกกำลังกายจะเศร้าแล้วก็ขจ้ากับฟาไปเห็นล่าเห็ุการณันนะเนาะเพระนั้นเพื่อใพี่น้องเออพราะ่าเขจ้าบนเวลาเนี่ย ก็าได้เศแล้วก็มอกกําลังกายแล้วก็อ่ไปการเนาะประมาณนี้ก็มาฮอดรัพี่น้องเนาะจอดรถแล้วก็ที่เข้าไปออกกําลังกายอย่าเอมเฮียงพาร์คิงเคาร์ and we go to exercises